กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมกิล Edwin X Episode ทู Duel หนึ่ง versus หนึ่ง Tournament Presented by Ohmzen Kitkiat Repeachz รางวัลที่ หนึ่ง รับไปเลย ห้าร้อย บาท รางวัลที่ สอง สามร้อย บาท อันดับ สาม สองร้อย บาท กฎกติกาการแข่งขัน เลือกแชมเปี้ยนฝ่ายละ สาม ตัว โดยผลัดกันแบนคนละ หนึ่ง ตัว คนที่เสนอตัวละครก่อน จะมีสิทธิ์ได้แบนก่อน ในรอบ สามสิบสอง คนถึง แปด คนจะเป็น Best of one ในรอบ สี่ คนขึ้นไปจะเป็น Best of three หากรู้ผลการแข่งขันแล้ว ให้ผู้ที่แพ้กดยอมแพ้เลย แล้วให้ผู้ที่ชนะแคปภาพแล้วส่งมาที่ห้องส่งผลใน Discord Edwin X เงื่อนไขการชนะทำเพียงแค่ หนึ่ง ใน สาม ข้อนี้ก่อน ชนะไปเลย หนึ่ง ฆ่า สอง ตัวก่อน สอง ป้อมแรกของเกม ใครได้ไป ข้อ สาม เงินถึง หมื่น ก่อน ชนะไปเลย ต่อสู้กันในเลนกลางโหมด ห้า วี ห้า ห้ามออกจากพุ่มทั้งสองข้าง เข้าไปหลบได้แต่ห้ามเกิน การรับสมัครเพียงแค่กดเข้ามาใน Discord Edwin X หมดเขตการรับสมัครวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด เวลา สิบโมงครึ่ง รับเพียงแค่ สามสิบสอง คนเท่านั้นนะ ถ่ายทอดสดรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป ติดตามการแข่งขันได้ใน Discord Edwin X และเพจ Edwin X หากคุณคิดว่าแน่มาเจอกัน